สวัสดีค่ะ มาพบกับนกอีกครั้งนะคะ นกภัทรกรหนอนช้อยค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่สาธิตอาหารประจำของ BOSCH นะคะ วันนี้นกจะมาสาธิตเมนูน้ำกระชายปั่นจากเครื่องปั่นของ BOSCH นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเสียงเงียบค่ะ เอ็ม เอ็ม บี หกหก จี เจ็ด เอ็ม นะคะ ตัวใบมีดของเขาก็จะเป็นสแตนเลสแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เกิดสนิมแน่นอนค่ะ ส่วนของตัวไหล่นะคะ ก็จะมีตัว กรองแยกกากตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัว ปั่นของแห้งค่ะผสมจะมีดังนี้นะคะ จะมีน้ำกระชายสกัดนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวสกัดแยกกากก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวสับปะรดค่ะ น้ำผึ้ง น้ำมะนาวนะคะ น้ำเชื่อม แล้วก็น้ำต้มสุกค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำแข็งค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากหั่นสับปะรดนะคะ ชิ้นละประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ สำหรับที่ใครที่มีไอเดียดีๆนะคะ สามารถแชร์ได้ใน BOSCH Cooking Community นะคะ ทาง Facebook ของเราได้เลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราใส่น้ำแข็งเข้าไปค่ะ ตรงส่วนนี้ถ้าเราจะใช้เป็นน้ำแข็ง เกล็ดละเอียด หรือว่าจะเป็นน้ำแข็งก้อนเล็กก็ได้นะคะ หลังจากที่เราใส่ตัวน้ำแข็งลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยสับปะรดค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ตามด้วยน้ำกระชายค่ะ น้ำผึ้งนะคะ น้ำเปล่า น้ำเปล่านี้เราอาจจะใช้เป็นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำต้มสุกก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อม ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวค่ะ ถ้าใครไม่มีสับปะรดนะคะ ก็สามารถใช้เป็น น้ำผึ้งกับมะนาวแล้วก็น้ำแข็งธรรมดาก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเกิดให้เราเปิดสวิตช์มาที่ออนค่ะ พอไฟขึ้นอย่างนี้นะคะ ให้เรากดปุ่ม High Speed ได้เลยค่ะ ปั่นจนละเอียดนะคะ ตัวนี้ตัวเครื่องของเขาจะปิดเองอัตโนมัติค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ละเอียดพอเราสามารถปรับเพิ่มได้นะคะ เราก็มาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ สังเกตนะคะว่าเครื่องนี้ค่ะจะสามารถใช้งานง่าย เพียงแค่กดปุ่ม High Speed เท่านั้นเองนะคะ เครื่องเราก็จะสามารถหยุดการใช้งานได้อัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าดีๆ มันก็จะช่วยลดเวลาในการทำอาหารของเราได้ลงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำกระชายปั่นสับปะรดของนกค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ